Spaceplus ตอกย้ำความสำเร็จฉลองครบรอบหนึ่งปีสุดยิ่งใหญ่ด้วยการติดอันดับ หกสิบหก คลับที่ดีที่สุดในโลก นับเป็นการฉลองครบรอบหนึ่งปีของคลับ Exclusive สุดหรู Spaceplusbangkok ที่เป็นมากกว่าคลับ ด้วย production อลังการทั้งแสงสีเสียงที่ดีที่สุดในประเทศไทย จนถูกยกให้เป็น Entertainment Complex ครบวงจร โดยคุณณัฐสน หุตะเสวี ซี อี โอ ของ Spaceplus ได้เล่าถึงว่านอกจากจะเป็นคลับแล้วยังเป็นสถานที่ในการจัดอีเวนต์ระดับประเทศ และระดับโลกมาแล้วมากมาย ไม่ต่ำกว่า สองร้อย อีเวนต์ ด้วยพื้นที่กว่า สองพันแปดร้อย ตารางเมตร จึงสามารถเนรมิตพื้นที่จัดงานได้ทั้งแบบ day และ night event เช่น sport stadium ที่นำเอาฟิตเนสเลสซัน และการจัดการแข่งขันมวยสากลภายในพื้นที่ รวมทั้งยังใช้เป็นสตูดิโอถ่ายทำรายการและมิวสิกวิดีโอ รวมถึงใช้เป็นรันเวย์แฟชั่นโชว์ และเวทีการประกวดระดับประเทศต่างๆ อีกหลายเวทีค่ะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จที่ได้รับ Spaceplusbangkok จึงได้รับเลือกวันที่ หก เดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดงานฉลองครบรอบหนึ่งปีอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมตำแหน่งที่ หกสิบหก ของโลก เสิร์ฟ showcase ระดับน้องๆ Music Festival ด้วยการขนดีเจสุดฮอตตัวตึง และดีเจระดับโลกอย่าง ดีเจวิปเปตครีม ดีเจ ยี่สิบสอง Bullet ดีเจไทยคนแรกและคนเดียวที่ได้ลำดับที่ แปดสิบสาม ของโลก ดีเจฟ้าใส และดูโอดีเจอย่างคลอตตี้ หนุ่มเคนภูภูมิ และทิมมี่ ทิโมธี มาสร้างความสนุกแบบจุใจ เพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าสายปาร์ตี้ที่น่ารัก รวมทั้งสปอนเซอร์ partner และภายในงานยังมีเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังมากมาย มาร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับผมในวาระหนึ่งปีนะครับก็ต้องขอบคุณพี่สื่อมวลชนนะครับที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับครั้งนี้เป็นเป็นการแถลงข่าวครั้งแรกของ Spaceplusbangkok นะครับ โดยที่ครั้งนี้เราถือโอกาสครบรอบหนึ่งปีนะครับรวมถึงเราได้ลำดับที่หกสิบหกของโลกนะครับเป็นคลับที่ดีที่สุดนะครับซึ่งเมืองไทยจะมีอยู่แค่สองคลับนะครับเราเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ รวมถึง ภายในปีนี้ภายในเดือนนี้นะครับเดือนมิถุนายนจะเป็นหนึ่งเป็นเดือน anniversary ของเรานะครับในทุกๆสัปดาห์เราจะมีงานอีเวนต์นะครับอย่างวันที่เก้าวันที่สิบจะเป็นหกสิบหก Festival นะครับวันที่สิบเจ็ดจะเป็น one year anniversary นะครับแล้วก็วันที่สามสิบเราจะมีงานอีกงานหนึ่งชื่อว่างาน Atlantis Water Festival นะครับซึ่งจะมาจัดอยู่ที่ Spaceplus เช่นเดียวกันครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในภาพรวมของ Entertainment ต้องขอบคุณทางพี่วินนะครับที่วางในเรื่องของ Direction Line นะครับในในภาพของ Entertainment เชิญครับ
ริมเลยครับ
โอเคครับในก็อย่างแรกเลยต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนนะครับ ที่ให้ความสนใจพวกเรานะฮะ Spaceplusbangkok นะครับเราเราจะพยายามทำให้ดียิ่งขึ้นในปีนี้นะฮะและในปีต่อไปนะครับผมในปีนี้แน่นอนครับเราจะมีการ collaboration นะครับกับ Music Festival ชื่อดังของประเทศไทยต่อๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Unseen ไม่ว่าจะเป็น Neon Water Sonic หรือ เอส ทู โอ ในปีหน้า ซึ่งในปีนี้นะครับเราจะทำยกระดับวงการ Entertainment ของเมืองไทยในการ club scene ของเมืองไทยเนี่ยให้ก้าวไกลยิ่งขึ้นนะฮะ ให้เอ่อให้เป็นอันดับต้นๆของ Southeast Asia นะครับ แล้วก็เป็นระดับโลกในในในต่อไปนะฮะ ซึ่งในเนี้ยในทางเนี้ยเราก็อยากจะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น ดี เจ ไทย ให้ผลักดัน ดี เจ ไทยเนี่ยให้ไปสู่เอ่อต่างประเทศมากขึ้นในในโปรแกรม Exchange โปรแกรมของเรานะฮะเราจะมีการ Exchange ระหว่างเขาเรียกว่า Club Top ร้อย ด้วยกันเนี่ยจะเป็นเอ่อสำหรับคลับที่ได้เอ่ออันดับ Top ร้อย ดี เจ เนี่ยเราสามารถ Exchange โปรแกรมเนี้ยสมมติส่งเขาส่ง ดี เจ ของเขาประเทศเขามาที่นี่ เราส่ง ดี เจ ของประเทศเราไปที่นี่ เพื่อเป็นการผลักดัน scene เป็นเป็นการให้โอกาสของคนรุ่นใหม่ ให้คนไทยเนี่ยได้ไปโชว์ฝีมือในต่างประเทศมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งยังไงก็แน่นอนครับในปีนี้เราขอฝากผลงานของ Spaceplusbangkok เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับผม และแน่นอนฮะเราก็ยังมี venue ของเราเนี่ยนอกจากการเป็นคลับแล้วเนี่ยเรายัง support เอ่อ sport e-sport หรือเอ่อการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นสตูดิโออะไรต่างๆ หรือ venue การจัดงานต่างๆ ครอบคลุมทุกๆงานนะครับ ยังไงก็ก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนโปรโมทให้เราด้วยครับ
ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวโชว์ยัง
ครับผมก็ก็ต้องขอบคุณ Space Plus นะครับที่ที่ให้พวกเรามาร่วมงานด้วยนะครับ
ยินดีครับยินดี
ก็สนุกมากครับ แล้วก็ Space Plus ก็ก็เป็นคลับที่ที่อลังการอยู่แล้ว โดยส่วนตัวก็ชอบชอบทุกอย่างเลยทั้งทั้งแสงสีเสียงนะครับยังไงก็ฝาก
ครับ
Space Plus ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับยินดี
ไม่ได้ไม่ได้จับคู่เล่นกันนานขนาดไหนแบบโชว์ด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
มามาเล่นโชว์
ผมเหรอครับ
อ่า
ผมเล่นด้วยกันตลอด
อ๋อหมายถึงว่า
ไม่ อ๋อไปโชว์มาโชว์อะไรแบบแต่ปกติก็ซ้อมกันอยู่แล้ว
อืมใช่
จะมีโอกาสได้เห็นแบบว่ามาเป็นดีเจประจำที่นี่เลยไหม
ดีเจประจำก็ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสเล่นเล่นได้ครับเล่นได้
เออ อ่าโอเค
ครับผม
อ่ะให้น้องสองคน
ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของ Spaceplusbangkok นะครับ ซึ่งภายในปีนี้เราจะมีอะไรพิเศษกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนนะครับ งานแถลงข่าวครั้งนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จะมีการแถลงข่าวที่ยิ่งใหญ่ต่อไปเรื่อยๆครับผม
ครับฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากผลงานของเรา Spaceplusbangkok ไปด้วยนะครับ เราจะพัฒนาวงการนะครับไนท์คลับของประเทศไทยให้ก้าวไกลไปสู่ระดับโลกแน่นอนนะฮะ ซึ่งและแน่นอน เราจะมีวันนี้ไม่ได้ถ้าขาดการ support จากพี่ๆทุกๆท่านนะฮะ ลูกค้าทุกๆคน วงการดีเจไทยทุกๆคน ดีเจทั้ง international ทั้งต่างประเทศ ทั้งในเมืองไทยนะฮะ เราขาดไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับการ support นี้ ยังไงขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ